นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกัน ทุกคนทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสรการธีรคุณ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวงศาราม บ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะ แง่คิดเตือนใจกับ บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำทุกค่ำคืน กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การได้ยินการได้ฟังพระสัทธรรมหรือแม้แต่การเห็นพระสงฆ์ ก็เป็นบ่อกเกิดแห่งบุญในบุญเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายแล้วเพียงแค่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาชมเข้ามาฟังธรรมในค่ำคืนนี้ ดังนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งเลื่อนอย่าเพิ่งหายไปทางไหน และที่สำคัญอย่าเพิ่งนอนหลับ ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะสาระธรรมที่จะนำมาพูดนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ อยากจะให้โยมได้ฟังกันอย่างมากเลย นะแล้วก็เป็นปฐมฤกษ์ในการที่จะเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้สร้างบุญใหญ่กัน โดยเฉพาะสาระธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดในค่ำคืนนี้พระอาจารย์จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดบุญนี้ มีแค่ปีละครั้งนะโยมนะ นั่นก็คือบุญกฐินนั่นเอง นะ บุญกฐินนี่สามารถทำให้เป็นเศรษฐีได้หรอ อานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐินนี่โยม จะได้อานิสงส์มากมายมหาศาล เดี๋ยวพระอาจารย์จะเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง พร้อมกับจะมาเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้ ที่วัดป่าธรรมวงศาราม นะ จะเป็นบุญทั้งกลางวันกลางคืน ถึงแม้เราจะล้มเสียหายตายเสียจากไป แต่สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ไปตราบนานเท่านาน บุญกุศลที่เขามากราบมาไหว้ก็จะส่งผลให้เราตายไปไปสวรรค์แน่นอน นะ หรือแม้แต่มีชีวิตอยู่ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จแน่นอน ฉะนั้นตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี เอาแหละสารธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดในค่ำคืนนี้พระอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดบุญนี้ มีแค่ปีละครั้งก็คือบุญกฐินนั่นเอง บุญกฐินนี่เป็นบุญใหญ่ แล้วก็เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก นะโดยเฉพาะโยมพระอาจารย์อยากจะแนะนำนะ หากใครปรารถนาความร่ำรวยระดับเศรษฐีมีวาสนาดี เงินทองคล่องมือไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ติดต่อกันอย่างน้อยสามปีติดกัน นะฮะ โดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนอานิสงส์ของการทอดกฐิน นะฮะ เป็นเจ้าภาพจะได้อานิสงส์ยังไงร่วมจะได้อานิสงส์ยังไงพระอาจารย์เคยเล่าให้โยมได้ฟัง แต่ผู้ที่ร่วมกฐินหรือว่าทอดกฐินเนี่ยโยมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินท่านบอกว่า ถ้าปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าก็จะได้เป็น นะฮะ ถ้าปรารถนาจะเป็นพระอัครสาวกก็จะได้เป็นถ้าปรารถนาจะเป็นพระอรหันต์ก็จะได้เป็น หรือเมื่อบุญมันน้อยลงมาก็จะได้เป็น บุญจากการที่เราได้สร้างถวายกฐินนี่แหละโยม หรือว่าทอดกฐินถ้าบุญมันน้อยลงมาก็จะได้เป็นพระมหากษัตริย์ห้าร้อยชาติ เป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เป็นอนุเศรษฐีอีกห้าร้อยชาติเป็นคหบดีอีกห้าร้อยชาติตามลำดับ และอานิสงส์ที่จะได้โยมหนึ่งแหละก็จะทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยง่าย สองทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผุดพอง อยู่ตลอดเวลานะ สามก็ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย สี่ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ห้าทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไปหกเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ นะฮะ ฉะนั้นโยมคำว่ากฐินเนี่ย ก็เป็นคำที่คุ้นหูในสังคมไทยนะฮะเป็นชื่อของประเพณีบุญที่นิยมกันในระยะเวลาหนึ่งเดือน บุญกฐินนี่เป็นบุญที่มีขีดเวลาจำกัด อ่าโยมพ่อประเสริฐวิศรีนี่ก็เข้ามาแล้ว ไวยาวัจกรวัดของเรา นะฮะ บุญกฐินนี่เป็นบุญที่มีเวลาจำกัดก็คือหนึ่งเดือน นะฮะ ระยะเวลาหนึ่งเดือนโดยเริ่มต้นถัด จากวันออกพรรษาไปถึงวันลอยกระทง ถือว่าเป็นบุญประเพณีที่สำคัญของสังคมไทยมาแต่โบราณเลยนะโยมนะ แต่อย่างไรก็ตามโยมชีวิตและสังคมที่เร่งรีบในปัจจุบันเนี่ยก็ได้ส่งผลกระทบมาถึงประเพณีการทอดกฐิน ให้กลายเป็นประเพณีที่เร่งรีบและทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปจาก ความประสงค์ที่แท้จริงของประเพณีดังกล่าว ทั้งอาจจะทำให้ไม่ได้บุญจากการทอดกฐินเลยก็ได้ แล้วทำอย่างไรโยมให้ได้บุญจากการทอดกฐินโยม คำว่ากฐินนี่คำนี้มาจากภาษาบาลีแปลว่าไม้สะดึงหรือกรอบไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึงเพื่อประโยชน์ในการเต็บในการตัดเย็บ ในทางพระพุทธศาสนาโยมคำว่ากฐินเนี่ย ใช้ในสองความหมายหนึ่งก็คือเป็นชื่อผ้าและสังฆกรรมหรือพิธีกรรมของสงฆ์สองก็คือเป็นชื่อของการทำบุญของชาวพุทธโดยมีผ้าเนี่ยเป็นสื่อกลาง อย่างอื่นเป็นบริวารนะโยมนะผ้าไตรนี่ ไตรไตรหนึ่งนะนี่คือผ้ากฐินส่วนปัจจัยส่วนอย่างอื่นนี่เป็นบริวาร นะฮะ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายมีอรรถาธิบายเพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมนะโยมนะในกรณีสองกรณีดังนี้ก็คือกรณีแรกโยมกฐินนี่เป็นชื่อของผ้าที่ถวายพระสงฆ์ให้เป็นกฐิน ภายในกำหนดการหนึ่งเดือนนับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นะฮะ ผ้าที่จะถวายนั้นโยมจะเป็นผ้าใหม่หรือผ้าฟอกสะอาดผ้าเก่าผ้าบังสุกุลผ้าที่เขาทิ้งแล้วหรือผ้าที่ขายตามท้องตลาดก็ได้โยม ผู้ถวายโยมจะเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นพระภิกษุสามเณรก็ได้ ถวายแก่พระสงฆ์แล้วก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นโยมพระสงฆ์จะต้องทำสังฆกรรมหรือขั้นตอนพิธีทางสงฆ์มีการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบจากที่ประชุมสงฆ์ ในการมอบผ้ากฐินให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง และอนุโมทนากฐินเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะทีนี้กรณีที่สองโยมกฐินนี่เป็นชื่อของบุญกริยาหรือการทำบุญด้วยการถวายผ้ากฐินเป็นทานแก่พระสงฆ์ นะฮะ กรณีที่สองก็คือกฐินเป็นชื่อของบุญกริยาหรือการทำบุญโดยการถวายผ้ากฐินเป็นทานแก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งครบสามเดือน เพื่ออะไรโยมเพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบให้มีผ้านุ่งหรือผ้าห่มใหม่ จะได้ใช้ปรับเปลี่ยนจากของเก่าที่ขาดหรือจะขาด การทำบุญถวายผ้ากฐินโยมนิยมเรียกกันว่าทอดกฐิน หมายถึงทอดหรือวางผ้าลงไว้แล้วกล่าวคำถวายในท่ามกลางสงฆ์ นะเมื่อกล่าวคำถวายจบแล้วโยมพระสงฆ์ก็จะรับสาธุพร้อมกัน เจ้าภาพก็จะต้องนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์เฉยๆไม่ประเคนด้วยมืออีกนะโยมนะ ดังนั้นกิริยาที่นำผ้าไปวางไว้นั้นจึงนิยมเรียกกันสืบสืบมาว่าทอดกฐินก็คือทอดธุระให้เป็นหน้าที่ของพระท่าน ทีนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ความเป็นมา ของบุญกฐินนิยม ก็ในคัมภีร์พระวินัยปิฎก มหาวรรค กฐินขันธกะก็ได้กล่าวถึงความเป็นมาว่าในสมัยที่พระบรมศาสดายังทรงพระชนชีพอยู่นั้น นะครั้งหนึ่งพระภิกษุชาวเมืองปาถาประมาณสามสิบรูปนะฮะ ซึ่งถือธุวงธุดงควัตรอย่างยิ่งยวด มีความประสงค์นะฮะ จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งขณะนั้นประทับอยู่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศล จึงพากันเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองนั้น ทีนี้ยอมพอถึงเมืองสาเกตซึ่งอยู่ห่างจากกรุงสาวัตถีประมาณหกโยชน์นะ ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดี เดินทางต่อไปไม่ได้จึงต้องจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตตามพระวินัยบัญญัติ ขณะที่จำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกตโยมเกิดความกังวลกระวายใจ อยากเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นกำลังดังนั้นโยม พอถึงวันออกพรรษาปวารณาแล้วนี่ จึงรีบเดินทางแต่ระยะนั้นก็มีฝนตกลงมา หนทางที่เดินก็ชุ่มไปด้วยน้ำเป็นโคลนเป็นตมพื้นดินก็เต็มไปด้วยลมเลน ต้องบุกต้องฝ่าลมฝ่าเลนมาจนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี ได้เข้าเฝ้าสมความประสงค์ นะฮะ พระพุทธองค์ก็ทรงมีพุทธมี ปฏิสันถานกับพระภิกษุเหล่านั้น เรื่องการจำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกตแล้วก็การเดินทาง พระภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลถึงความตั้งใจความร้อนรนกระวนกระวายใจแล้วก็การเดินทางที่ลำบากให้ทรงทราบทุกประการ พระพุทธองค์ก็ทรงทราบและเห็นความลำบากของพระภิกษุ จึงทรงยกเป็นเหตุแล้วก็มีพระ พุทธานุญาตให้พระภิกษุ ผู้จำพรรษาครบถ้วนแล้วเนี่ยกรานกฐิน นะ ขึงหรือทำให้ตึงนั่นเอง โอ้สาธุคุณโยมแม่ ท่านโอนเข้า โอนเข้าธกสเนาะ อ่ะไม่เป็นไรครับ อืมอ่ะได้เจ้าภาพ เจ้าภาพอุปถัมภ์ที่เจ็ดแล้วเนาะโอนเข้าบัญชีวัดแล้วเมื่อกี้ คุณโยม คุณโยม อ่า สุชาธิยาบ่ โยม คุณโยมสุ สุชา ธิยาเนาะ คำดวงเนาะ โอนเข้าบัญชีวัด วันที่ เดี๋ยวลงวันที่ก่อน วันที่ยี่สิบเอ็ดเออวันที่ไม่ใช่ <laughs> วันที่เท่าไหร่วันที่สองเนาะ สอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุด ยี่สิบเจ็ดนาทีโอเคนะครับสาธุขอโมทนา กับคุณโยมสุชาธิยาคำดวง นะครับก่อนหน้านี้ท่านก็เป็นเจ้าภาพ ถวายโต๊ะเก้าอี้ ร่วมกับแม่ๆนะฮะห้องทำงานพระอาจารย์ แจ้งให้โยมท่านไหนที่จะเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะโยมนะ หนึ่งหมื่นบาท โอนเข้ากรุงเทพแล้วก็ส่งสลิปส่งภาพส่งชื่อนามสกุลให้พระอาจารย์ด้วยจะได้ทำลงอนุโมทนาบุญให้ นะถ้าไม่รู้หมายเลขบัญชีก็ถามมาเดี๋ยวพระอาจารย์ส่งให้ แต่ใครที่ส่งเข้าบัญชีตอนนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรส่งสลิปมาพระอาจารย์ก็จะได้ติ๊กว่าโอนแล้วเวลาเท่านั้นเท่านี้จะได้เช็คง่ายนะครับ อนุโมทนาบุญ กับทุกท่านทุกคนอ่ะวกก็มาหาธรรมะของเราต่อนะโยมนะ เออสาธุขอโมทนานะครับ โยมกฐินนี่เป็นภาษาบาลีนะฮะแปลว่าไม้สะดึง กรานกฐินก็คือขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรเข้าที่ไม้สะดึงโดยมีกำหนดหนึ่งเดือนดังกล่าวก็คือให้เอาผ้านะฮะ เอาสาธุขอโมทนานะครับโยมแม่มารีอิ่มสมบัตินะครับ ท่านร่วมเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ด้วย นะฮะ หนึ่งหมื่นบาทสาธุ แม่ มารี อิ่ม สมบัติ ครับ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ เจ้าภาพอุปถัมภ์และแปดท่านนะครับ อากฐินนี่เป็นภาษาบาลีแปลว่าไม้สะดึง นะ การกฐินก็คือขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรเข้าที่ไม้สะดึง นะโดยมีกำหนดหนึ่งเดือน นั่นก็คือให้เอาผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรนี้ เข้าขึงที่ไม้สะดึงเย็บเสร็จแล้วบอกแก่พระภิกษุทั้งหลายผู้ร่วมใจการทำจีวรนั้นยกผ้านั้นให้พระภิกษุผู้ฉลาดรูปหนึ่งในนามของสงฆ์เพื่อจะได้อนุโมทนาร่วมกัน ภิกษุผู้เย็บจีวรเช่นนั้นเรียกว่าผู้กรานกฐิน กรานนี่เป็นภาษาเขมรแปลว่าหลักการโยม นะแต่ก่อนกฐินนี่เป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะอธิบายให้โยมได้ฟังแบบละเอียดอีกนะครับ ทีนี้การที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาแล้ว ในการกฐินนี้ ทำให้ภิกษุสงฆ์นี่ต้องอยู่ประจำอาวาสอย่างน้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากออกพรรษา นะ ก็ซึ่งเป็นช่วงไปฤดูฝนยังมีฝนตกอยู่ และทางสัญจรก็เต็มไปด้วยลมเลน หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วโยมถ้าภิกษุสงฆ์ประสงค์ก็สามารถจะหลีกจาริกไปได้โดยสะดวก ในในเวลาไม่มีฝนตกแล้วก็พื้นดินก็ไม่เป็นลมเลน พระพุทธองค์ก็ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตผ้ากฐิน โดยมีพุทธประสงค์นะจะผัดผ่อน ให้ความสะดวกในพระธรรมวินัยแก่ พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งครบสามเดือน เพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ ให้มีผ้านุ่งหรือผ้าห่มใหม่ จะได้ใช้ผลัดเปลี่ยนของเก่าที่จะขาดหรือชำรุด นะ โดยในเบื้องต้นทรงมีพระบรมพุทธานุญาตพร้อมกับทรงแสดงอานิสงส์ไว้ห้าประการนั่นก็คือภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาแล้วกรานกฐิน ภิกษุทั้งหลายผู้กรานกฐินแล้วจะได้อานิสงส์ห้าอย่างหนึ่งก็คือเที่ยวไปไม่ต้องบอกลา สองไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ สามฉันคณะโภชนะได้ สี่ทรงอดิเรกจีวรไว้ได้ตามความต้องการ ห้าพวกเธอจะได้จีวรที่เกิดขึ้นในที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอผู้การกฐินแล้วย่อมได้อานิสงส์ห้าอย่างนี้แล จากนั้นก็ได้ทรงชี้แจงวิธีการกฐินแล้วก็ขั้นตอน ของการอ่าของการขอความเห็นชอบจากคณะสงฆ์ ที่เรียกว่ายติทุติย กรรมวาจา คือการตั้งเรื่องหรือยติขึ้นจากนั้นก็ลงความเห็นรับรู้ร่วมกันโดยมีพระเถระที่ฉลาดเป็นผู้ดำเนินการประชุม หรือภาษาพระเรียกว่าสวดกรรมวาจา หนึ่งครั้งหากไม่มีภิกษุรูปใดทักท้วงก็เป็นการลงมติเห็นชอบร่วมกัน เป็นอำนาจของสงฆ์นะที่พระทุกรูปต้องถือปฏิบัติ นี่โยม ทำไมเรื่องบุญกฐินจึงเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากเพราะว่าบุญกฐินนี่เป็นบุญถวายเป็นของสงฆ์ ถวายเป็นของสงฆ์ถวายเป็น สังฆทานนะโยมนะบุญกฐินเป็นบุญสังฆทานนะการทำบุญในทางศาสนาเนี่ยมันจะมีหนึ่งก็คือปาติบุคลิกทาน สองก็คือสังฆทานคำว่าปาติบุคลิกทานก็คือถวายทานแบบเจาะจงเช่นศรัทธารูปใดรูปหนึ่งถวายรูปนั้น สองปาติบุคลิกอาสองก็คือสังฆทานคำว่าสังฆทานก็คือการถวายทานเป็นของสงฆ์ โดยไม่จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งหรือมีตัวแทนสงฆ์มารับก็เป็นอันไว้ใช้ได้ พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญว่าถวายเป็นสังฆทานได้อานิสงส์มากกว่า นะฮะ ฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก นะแล้วก็เป็นบุญที่มี อานิสงส์ แตกต่างจากบุญอื่น บุญอื่นนี่ผู้ ผู้ทำนี่ได้อานิสงส์ฝ่ายเดียว แต่บุญกฐินนี่โยมทั้งผู้ทำได้อานิสงส์ผู้รับก็ได้อานิสงส์โยมก็ได้อานิสงส์พระก็ได้อานิสงส์ นะฮะ โยมแม่เจนจิราโยมแม่รับเป็นเจ้าภาพผ้าไตรหนึ่งชุดเนาะสาธุขอโมทนานะครับคุณแม่ ผ้าไตรนี่ต้องการ ยี่สิบสามชุดนะครับ โยมท่านไหนมี จิตเลื่อมใสใจศรัทธาก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับ ส่วนปัจจัยค่อยโอนเดี๋ยวค่อยโอนอีกบัญชีหนึ่งนะโยมนะพระอาจารย์จะต้อง อ่าเอาไปสั่ง นะฮะ ซื้อนะฮะแล้วก็ตาลปัตรกับย่ามก็ต้องโอนบัญชีอีกบัญชีหนึ่งไม่ใช่บัญชีนี้นะโยมนะ แล้วก็เจ้าภาพบาทอ่าขออภัยเจ้าภาพตาลปัตรแล้วก็เจ้าภาพย่ามเนี่ยต้อง อ่าต้องต้องเร็วๆหน่อยนะโยมนะเพราะว่าต้องจะได้สั่งเขา เพราะว่าใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะเกรงว่าจะไม่ทันงานเพราะว่าคิวเยอะเนาะเพราะว่าช่วง บุญกฐิน นะครับ อืมอ่ะสาธุโขโมทนานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะมาเล่าให้โยมได้ฟังแบบง่ายๆ แบบละเอียดละเอียดก็แล้วกันนะโดยเฉพาะ อานิสงส์ของการทำบุญ ทอดกฐิน นะฮะ โดยเฉพาะทั้งผู้ให้คือโยมนี่ได้บุญ ทั้งผู้รับ ก็คือพระนี่ก็ได้อานิสงส์ โยมได้อานิสงส์อะไรก็ตามที่พระอาจารย์บอกโยมไปแล้วว่า อ่า อยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดบุญนี้มันมีแค่ปีละครั้งก็คือบุญกฐิน โดยเฉพาะผู้ที่ถวายจะได้อานิสงส์ทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย นะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์แล้วก็ผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป และทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ นี่คือ อานิสงส์ จากการเป็นผู้ ถวาย ผู้ถวายจะได้อานิสงส์อะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดพรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็ผู้ร่วมนะจะได้อานิสงส์อะไร อาจารย์ก็จะได้ เล่าให้ โยมได้ฟังพรุ่งนี้นะครับ อนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านทุกคนที่ได้เสียสละเวลาในการมาฟังธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนนี้ พร้อมทั้งได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแผ่ธรรมไปด้วยกัน อนุโมทนาบุญกับทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขทุกความคิดเห็น เป็นกำลังใจอย่างดียิ่งให้กับพระอาจารย์เลย นะฮะ อนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ มหากฐินสามัคคีปีนี้นะฮะ ขอผลบุญที่ทำในค่ำคืนนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหน ให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุข กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ